ในวิดีโอนี้เราจะแนะนำให้คุณรู้จักกับ Trader S Diary ฟรีมาเชื่อมต่อ Diary กับการแลกเปลี่ยน OKX และดูที่ Interface Trader S Diary เป็นบริการออนไลน์ฟรีสำหรับการวิเคราะห์การซื้อขายช่วยให้เทรดเดอร์ติดตามผลการซื้อขายระบุข้อผิดพลาด และปรับปรุงกลยุทธ์ของพวกเขา Trader Diary ทำอะไรได้บ้าง นำเข้าข้อมูลจากการแลกเปลี่ยนยอดนิยมโดยอัตโนมัติการวิเคราะห์ธุรกรรมโดยละเอียด กำไรและขาดทุนสถิติเกี่ยวกับตราสารเวลากลยุทธ์และอื่น ๆ อีกมากมายอินเทอร์เฟซที่สะดวกสำหรับการจดบันทึกและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับธุรกรรม วิธีการเชื่อมต่อคำแนะนำทีละขั้นตอนมีดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สร้างหรือเข้าสู่ระบบบัญชี OKX หากคุณไม่มีบัญชีให้ลงทะเบียนบนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ ขั้นตอนที่ สอง สร้าง คีย์ เอ พี ไอ บน OKX บนเว็บไซต์ทางการของ OKX คลิกที่ไอคอนผู้ใช้แล้วคลิก เอ พี ไอ ที่ด้านขวาของหน้าจอคลิกที่ปุ่ม สร้าง เอ พี ไอ และทำการตรวจสอบความปลอดภัยให้เสร็จสิ้น ในหน้าต่างที่เปิดขึ้นให้ป้อนชื่อคีย์รหัสผ่านป้อนพารามิเตอร์คีย์อ่าน และเว้นช่องที่อยู่ ไอ พี ว่างไว้หลังจากตั้งค่าพารามิเตอร์แล้วให้คลิกที่ปุ่ม ยืนยัน จากนั้นไปที่การตรวจสอบความปลอดภัยอย่าลืมจำข้อความรหัสผ่านของคุณ ซึ่งจำเป็นสำหรับการเชื่อมต่อกุญแจเข้ากับไดอารี่ คัดลอกและบันทึกคีย์เพื่อเชื่อมต่อกับไดอารี่เนื่องจากคุณจะต้องใช้สำหรับขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่ สาม เชื่อมต่อไดอารี่ของคุณกับ OKX เลือก OKX จากรายการการแลกเปลี่ยนที่รองรับป้อน ที เอ พี ไอ รหัสลับและรหัสผ่าน บันทึกการตั้งค่าของคุณและปฏิบัติตามคำแนะนำบนหน้าจอเพื่อยืนยันการเชื่อมต่อของคุณ หลังจากการเชื่อมต่อสำเร็จข้อมูลจากบัญชีของคุณในการแลกเปลี่ยนจะปรากฏในไดอารี่ คุณจะสามารถเห็นกำไรและขาดทุนในแต่ละการซื้อขาย ประเมินว่าการซื้อขายใดประสบความสำเร็จและจุดใดที่มีโอกาสปรับปรุง รายละเอียดการค้า เวลาเปิดและปิดปริมาณราคาเข้าและออก แผนภูมิและสถิติ การวิเคราะห์ด้วยภาพ การกระจายกำไรตามบนตราสารและกลยุทธ์ บันทึกส่วนบุคคลเพิ่มความคิดเห็นในการเทรดเพื่อรวบรวมความคิดและไอเดียของคุณ ด้วยความช่วยเหลือของ Trader S Diary คุณจะได้รับภาพรวมของการเทรดของคุณ คุณจะสามารถระบุจุดอ่อน และมุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงผลลัพธ์ของคุณ คุณสามารถลงทะเบียนไดอารี่ของคุณได้ฟรีโดยใช้รหัส คิว อาร์ หรือลิงก์ในคำอธิบาย